โหมด พร้อมทั้งปิดสัญญาณ Wi-Fi ทันทีที่ประตูเครื่องปิดลง ท่านผู้โดยสารคะขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่การเดินทางกับ SkyTeam China Airlines ร่วมกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ กำลังจะเดินทางไปไต้หวัน ขณะนี้เราก็อยู่บนเครื่องบิน Airbus A สาม สอง หนึ่ง neo นะครับของสายการบิน China Airlines นะครับเที่ยวบินที่ ซี ไอ ศูนย์แปดสามแปด ขณะที่เป็นเวลาตีสองสามสิบห้านาที ซึ่งกำลังต่อคิวที่จะ Take off อยู่นะครับ การจราจร ที่สุวรรณภูมิตอนนี้ก็คึกคักนะครับ หนาแน่นมากๆ ก็จะมีเที่ยวบินขาออกนะครับ ที่จะไปเส้นทางระยะไกลเนี่ยต่อคิวกำลัง take off เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่ง China Airlines เนี่ยก็เป็นการใช้บริการครั้งแรกของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มา review ให้ดูเนาะว่าบนไฟล์นี้นะครับมี สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วเตรียม Take off ไปกันเลยครับ
各位贵宾，我们即将准备起飞，请确实系好您的安全带。Dear passengers, we are ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened.
ตอนนี้เครื่องก็ขึ้นมาแล้วนะครับกำลังไต่ระดับ ไปที่ความสูงที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็กำหนดเส้นทางไปไต้หวันนะครับ ขณะนี้ที่เห็นก็จะเป็นวิวสนามบินสุวรรณภูมิของเรานะครับ ซึ่งในยามค่ำคืนนี้ก็สวยงามไม่แพ้กับที่อื่นเลยนะครับ เครื่องมีการหักเลี้ยวไปทางขวานะครับ พร้อมกับมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มุ่งหน้าสู่ไต้หวันครับ เครื่องขึ้นมาสักพักนะครับ ก็ได้เวลาของลูกเรือนะครับ ที่จะให้บริการอาหารกันแล้วนะครับ เมนูเช้านี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ผัดไทยกุ้งสดนะครับ ยำมะม่วง ขนมปัง ผลไม้ แล้วก็ขนมไทยครับ หน้าตาสวยงาม นี่ครับ ก็จะเป็นแก้วน้ำนะครับ เป็นลายปิกาจูนะครับ น่ารักสุดๆไปเลย มาต่อที่อีกหนึ่งจุดเด่นของไฟล์นี้เลยนะครับ ก็คืออยู่ที่หน้าจอ Infotainment นะครับ หน้าจอใหญ่มากๆ พร้อมกับความละเอียด โฟร์ เค กันเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะแสดงนะครับ ในส่วนของ Status นะครับ ของเครื่องบินเนาะว่าบินไปในทิศทางไหนนะครับ ในส่วนของสามารถดูวิวได้ด้วยนะครับ ว่าจะดูวิวนอกหน้าต่างนะครับ มีเข็มทิศประกอบ รวมถึงดูด้านภายนอกเครื่องบินก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่ มาในส่วนของความบันเทิงนะครับ ก็หนังซีรีส์ต่างๆ ก็มีให้ดูมากมายนะครับ ทั้งตัวซีรีส์ที่เป็นสากลนะครับ ซีรีส์จีนต่างๆมากมาย ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วย มีหลายเกมเลย ที่ผมชอบที่สุดก็คือ Angry Birds นะครับ กดทีนี่คนที่นั่งอยู่ด้านหน้าหันมามองควักเลยนะครับ ก็น่าจะสะเทือนแล้วครับ ก็เล่นเท่าที่จำเป็นนะครับ เวลาพักผ่อนก็ควรจะนอนเนาะ ครับสิ่งที่เห็นนี่ก็คือกังหันลมนะครับเอาไว้ปั่นไฟฟ้า นอนมาสักพักนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงนิดๆนะครับ เครื่องก็ลดระดับนะครับ เพื่อที่จะทำการ landing ลงสู่สนามบินเถาหยวนไต้หวันนะครับ ที่ไต้หวันนะครับ เวลาก็จะเร็วกว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขณะนี้เวลาท้องถิ่นที่นี่ก็อยู่ที่หกนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ บ้านเราก็จะประมาณตีห้านิดๆ เครื่องแตะพื้นแล้วครับ
各位贵宾，欢迎抵达台湾桃园国际机场。为了安全起见，在请系安全带指示灯没有熄灭前，不要解开安全带，离开座位。同时，在打开座位上方的行李柜时，特别留意，以免行李滑落下来。入境台北的贵宾，下机后请由第一航厦办理入境证照查验、海关及提领行李的手续。此外，提醒您，电子烟及大大麻含大麻成分相关产品禁止携带入境。感谢您搭乘天合联盟成员中华航空与曼谷航空共用班号的班机，并希望很快能再度为您服务。Dear passengers, welcome to Taiwan Taoyuan International Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is turned off. When opening the overhead compartment, please take care to ensure the contents do not fall out. If your final destination is Taipei, please proceed to Terminal one for immigration, customs, and baggage claim. Please be informed, electronic cigarettes, marijuana, and related products are prohibited items in Taiwan. Thank you for flying with SkyTeam member China Airlines and Bangkok Airways codeshare flight. We look forward to serving you again soon. Goodbye.
各位贵宾，现在您可以开启行动电话的通讯功能，谢谢。Dear passengers, you may now use the transmitting functions of your mobile phone. Thank you.
ท่านผู้โดยสารคะขอต้อนรับสู่ท่าอากาศยานนานาชาติไต้หวันเถาหยวน เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งรัดเข็มขัดนิรภัยอยู่กับที่ จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัยจะดับลง เมื่อท่านต้องการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจพลัดตกได้ สำหรับผู้โดยสารที่สิ้นสุดการเดินทางที่ไทเป ท่านจะต้องผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองศุลกากร และรับกระเป๋าเดินทางของท่านได้ที่หน้าอาคารผู้โดยสารหมายเลขหนึ่งค่ะ และขอเรียนให้ท่านทราบว่าบุหรี่ไฟฟ้าและกัญชาเป็นสิ่งต้องห้ามในการนำเข้าไต้หวันค่ะ ขอขอบคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของ SkyTeam China Airlines ร่วมกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสต้อนรับท่านอีก ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเปลี่ยนเครื่องกรุณาติดต่อพนักงานต้อนรับ พนักงานภาคพื้นสำหรับเที่ยวบินต่อไปของท่านค่ะ
อันนี้ก็กำลังจะเดินออกจากเครื่องนะครับ ที่เห็นจะเป็นที่นั่งแบบ Economy ปกตินะครับ แต่ที่ A สามสองหนึ่ง neo เที่ยวบินนี้นะครับ ก็จะมีโซนของ Business Class ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับนอนได้อย่างสบายเลย ที่เห็นด้านนอกก็จะเป็นเครื่องบินที่เราโดยสารมานะครับ Airbus A สามสองหนึ่ง neo ครับ นี้เรากลับกรุงเทพด้วยสายการบิน China Airlines นะครับ เช็คอินได้ที่ row สิบ row สิบเอ็ด ในเคาน์เตอร์เช็คอิน ไฟล์กลับในวันนี้นะครับ ก็เป็น China Airlines นะครับเที่ยวบิน ซี ไอ แปดสามเจ็ด นะครับ จะออกเดินทางไปสุวรรณภูมินะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปผ่านกระบวนการต่างๆ ที่ชั้นสองนะครับ เกตเราอยู่ เอ สาม นะครับ ไป เดี๋ยวไปกินข้าวบนเครื่อง China Airlines นี่เราก็นั่งรอหน้าเกต เอ สาม นะ รอเรียกขึ้นเครื่องนะครับ จริงๆวันนี้boarding ตอนสี่ทุ่มแหละครับ เจ้าหน้าที่ก็ใกล้จะเรียกละ เรากำลังลงไปที่เครื่องนะครับ นะครับ โอ้โอ้ยไม่ไม่ใช่เครื่องอะไรปิกาจูนะดูแอร์นะ แอร์นะ ตรงนี้จะเป็นชั้น business นะ นี่ฮาว ที่นั่งเราวันนี้ก็คือ หกสิบเอ็ด ซี นะ เครื่องบินใหม่เชียว การจัดแถวก็จะเป็นที่นั่ง A B C H J K นะ ก็คือ A จะอยู่ริมหน้าต่างฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนตัว K จะอยู่ริมหน้าต่างฝั่งขวาของเครื่องนะครับ เครื่องบินในวันนี้ก็จะเป็น Airbus A สามสองหนึ่ง neo นะครับ ซึ่งคาดว่าเป็นเครื่องลำใหม่ของ China Airlines นะครับ มีจอขนาดใหญ่เลยนะ เป็นแบบ โฟร์ เค ด้วยนะ Infotainment ที่นั่งก็กว้างอยู่นะ เลกรูมเหลือเพียบ โต๊ะก็จะเป็นลักษณะสไลด์ได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของแผนการใช้งาน มีถุงใส่อ้วกนะ ใส่ขยะใส่อ้วกได้ เป็นลายปิกาจูนะ แล้วก็ตรงนี้ใส่โทรศัพท์ได้ ใส่โทรศัพท์ได้ เอ่อ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของผ้าห่มให้นะครับ หมอนอยู่ข้างบน ขอหมอนอันหนึ่งครับ ขอบคุณครับ หมอนก็จะมีตา China Airlines หมอนกับผ้าห่มห้ามเอาลงจากเครื่องนะครับ เจอแอร์คนไทยด้วย เขาบอกว่าเขาเป็นคนไทยนะคนนี้ โอเค เดี๋ยวอาหารมา เดี๋ยวจะ review อาหารให้ดูเนาะ วันนี้ที่สนามบินเถาหยวนฝนตก พามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับก๊อกน้ำนะครับ น้ำร้อนน้ำเย็น อุ้ยร้อนนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นถังขยะนะครับ แล้วก็มี power outlet นะครับ มีกระดาษทิชชู่เนาะ แล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีในส่วนของช่องแอร์นะครับ แล้วก็กระจกบานใหญ่ นี่จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ ที่เห็นก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ อันนี้จะเป็นสบู่ล้างมือนะครับ แล้วก็ตัวสเปรย์กลิ่นหอมเนาะ สามารถเพิ่มกลิ่นหอมของคุณได้นะครับ ในส่วนนี้มีที่เคี่ยวบุหรี่ด้วยนะครับ แต่บนเครื่องห้ามสูบนะครับ แล้วก็ที่แขวนเสื้อนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกระจกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดกางขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับลูกน้อยของคุณคุณได้นะครับ แล้วก็จะมีราวจับ ในส่วนห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ ก็มาตรฐานของ A สามสองหนึ่ง neo แล้วครับ อาหารในมื้อนี้นะครับก็จะเป็นเมนูข้าวหมูแดงนะครับ มีขนมปัง แล้วก็น่าจะเป็นยำต่างๆ แล้วก็ผลไม้ครับ หน้าตาดูดีน่าทานทีเดียว เดี๋ยวเปิดดูข้าวหมูแดงนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหน หมูชิ้นเบิ่มเต็มคำ เที่ยวบินขากลับจากไต้หวันนะครับ มากรุงเทพก็จะมีของหวานนะครับ วันนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะครับ รสชาติที่ได้ก็จะเป็น passion fruit นะครับ หรือว่าสับปะรดนั่นเอง จะได้สดชื่นครับ หลังจากรับประทานอาหารอิ่มเรียบร้อยนะครับ ของหวานตบท้ายด้วยไอศครีมนะครับ ก็มาดูกันที่จอ Infotainment กันต่อนะครับ ก็จะแสดงนะครับว่าระยะเวลาในการบินเนี่ยเหลืออีก หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ ก็จะถึงสุวรรณภูมิกรุงเทพของเรานะครับ ก็มาดูในส่วนของ จอแผนที่นะครับ นี่ก็เป็นรูปโลกเนาะจะแสดงว่าเครื่องบินเราอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ที่เห็นก็จะเป็น เราดูหนังไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น Picture in Picture อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ระหว่างดูหนังไปก็ดูความ รายละเอียดของเครื่องบินไปนะครับ ว่าเครื่องบินเราสถานะเป็นยังไงนะครับ สะดวกสบายครับ หูฟังที่ใช้ก็เป็นหูฟัง in-ear ธรรมดานะครับ ก็คุณภาพพอใช้ได้นะครับ ก็เป็นหูฟังทั่วไปที่เอาไว้ ให้บริการในเครื่องบินเนี่ยแหละครับ สามารถที่จะเอาลงเครื่องได้นะครับ มีหนังให้ดูเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งหนังใหม่แล้วก็หนังเก่านะครับ ซีรีส์ก็มีนะครับ
เทเรียนโปรเมทิว
ก็ถ้าเบื่อๆก็สามารถที่จะเล่นเกมได้นะครับ
โน คีเบะ โบลิ่งคาสิโน
เยอะแยะนะครับ มีหลายเกมเลย
แต่ถ้าเกิดใครอยากดูหนังแล้ว ไม่อยากใช้ตัวหูฟัง
และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจของอันนี้นะครับ ก็สามารถที่ใครเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมีหูฟัง True Wireless หรือบลูทูธนะครับ สามารถที่จะมาจับคู่กับเจ้าจอ Infotainment ตัวนี้นะครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาหูฟัง True Wireless ผมมานะครับ ก็เลยต้องใช้หูฟังของทางเครื่องที่แถมไว้ให้นะครับ ของ China Airlines ของไฟนี้นะครับ ซึ่งเสียงก็ ประมาณนึงนะครับ เสียบเข้าที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร ก็หูฟังก็มีปริ้นโลโก้ China Airlines ด้วยนะครับ เป็นแบบ In-ear ครับ
ก็พอฟังได้
เสียงก็พอได้ครับ
ส่วนตัวจอเนี่ยสามารถที่จะจัดได้
จอเนี่ยสามารถที่จะปรับองศา angle ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่เราปรับเบาะแล้วหรือว่าผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยปรับเบาะแล้วมองภาพไม่ชัดก็สามารถที่จะปรับองศาตรงนี้ได้นะครับ
ความบันเทิง
เยี่ยมยอดครับ ตอนนี้ก็ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากชอบคลิปแบบนี้ครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ช่อง zukzontv ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Dear passengers, welcome to Taiwan Taoyuan International Airport. Thank you for flying with SkyTeam member China Airlines and Bangkok Airways codeshare flight. We look forward to serving you again soon. Goodbye.